วิธีการปลูกแตงร้านที่ได้ผลผลิตดีที่สุดนะครับ ลุงสมคิดมีเคล็ดลับมาบอกนะครับในคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องลุงสมคิดนะครับ การปลูกแตงร้านนะครับ ปลูกยังไงจะให้มันออกผลผลิตที่ดีนะครับหลายๆท่านนะครับท้อ แตงร้านจะไม่เหมือนแตงกวานะครับแตงร้านจะถ้าเราปลูกผิดวิธีนะครับจะออกลูกห่างมาก จะแปลงเพศก็แล้วพ่นฮอร์โมนยี่ห้อไหนก็แล้วเขาบอกว่าอะไรที่ดีๆเอามาใส่จนจนท้อนะครับมันเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงสมคิดจะมา แนะนำวิธีการปลูกที่ให้ได้ผลผลิตที่ดีที่สุดนะครับ มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวลุงสมคิดจะอธิบายนะครับในคลิปเป็นขั้นตอนนะครับพยายามดูให้จบหรือเกือบจบนะครับ คนนั้นจะเข้าใจได้ถ่องแท้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ
การปลูกแตงร้านนะครับจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับขึ้นอยู่ตั้งแต่วันที่เราปลูกนะครับถ้าเราปลูกผิดวิธี แตงร้านก็จะให้ผลผลิตน้อยนะครับจะออกเป็นดอกตัวผู้ซะเยอะกว่านะครับ ส่วนของลุงสมคิดนะครับจะปลูกต้นเดียวนะครับแล้วก็ระยะห่างจากต้นถึงต้นนะครับอยู่ที่ หก ห้าสิบเซนถึงหกสิบเซนประมาณนี้โดยเฉลี่ยนะครับ ระยะห่างจากแถวถึงประมาณเมตรแปดสิบถึงสองเมตรนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับลุงสมคิดจะใช้รถมาไถยกเป็นแปลงนะครับหลังจากที่ แตงเกิดได้ นับจากวันที่หยอดเมล็ดสิบสองวันนะครับ แตงออกใบจริงก็จะเอารถไถมาไถ สาดขึ้นยกแปลงถึงจะเอาไม้มาปัก นะครับ และช่วงนี้นะครับให้พี่น้องเกษตรกรระมัดระวังเรื่องเพลี้ยไฟนะครับถ้าเพลี้ยไฟลงยอดนะครับแตงจะเป็นไวรัสนะครับแล้วก็ควรควรที่จะพ่นป้องกันไวรัสไว้ด้วยนะครับ แตงจะสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ มีแมลงมาทำลายเขาก็จะมีภูมิคุ้มกัน ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ต้องพ่น ยากำจัด พวกเพลี้ยไฟนะครับแล้วก็เต่าแตงนะครับ การปลูก ต้นเดียวนะครับ จะให้ผลดีคือเขาจะแตกแขนงเยอะนะครับเพราะว่าเขาจะ ได้รับอากาศที่เพียงพอแสงแดดที่เพียงพอแล้วก็รัศมีที่รากเขาออกไปหากินนะครับเขาจะไม่แย่งกันนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งเหตุผลนะครับที่แตงร้านนะครับ จะออกเกสรเป็นตัวเมียเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่แออัดกันจนเกินไปนะครับ เทคนิคนี้นะครับลุงสมคิด ได้มาจากการสังเกต สังเกตว่าในบางช่วงบางระยะที่แตงเกิดไม่ดีนะครับ เขาจะให้ผลผลิตที่เยอะกว่าตรงไหนที่เกิดดี เพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญก็คือ เขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอแล้วก็ อากาศถ่ายเทที่สะดวก ไม่แออัดไม่แน่นกันจนเกินไปจะทำให้เขาได้ผลผลิตเขาออกผลผลิตที่ดีกว่านะครับ อันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคนะครับ อันนี้คือต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวนะครับพี่น้องสังเกตดูต้นเดียวนะครับ ผมจะปลูกต้นเดียว นี่แหละคืออ่าเราจะได้ผลผลิตหรือไม่ได้ผลผลิต ขึ้นอยู่กับ ตั้งแต่วันที่เราปลูกนะครับ ถ้าปลูกหลายต้นนะครับ แล้วก็ปลูกทีแตงร้านเขาจะออกเกสรเป็นตัวผู้เยอะกว่าตัวเมียนะครับ อันนี้เป็นหลักสูตรที่ได้ทดลองนะครับ ทดลองแล้วก็สังเกตแล้วนะครับเขาจะออกเป็นตัวเมียเยอะนะครับ นี่คือเกสรตัวเมียนะครับ เขาจะออก เกสรตัวเมียเยอะโดยธรรมชาติเลยนะครับ เพราะว่า เขาไม่แน่นกันจนเกินไป และพี่น้องก็ไม่ต้องกลัวว่าปลูกต้นเดียว แล้วก็เขาจะ ไม่ถึงกันนะครับ แน่นแน่นเหมือนเดิมนะครับ แตงร้านหนึ่งต้นนะสามารถแผ่ออกไปได้เป็นเมตรกว่าๆนะครับ ในรัศมีต่อหนึ่งต้นหนึ่งเมล็ดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะห่างจนเกินไปนะครับ อันนี้ พี่น้องสังเกตดูนะครับ แตงได้ยี่สิบกว่าวันนะครับ ยังไม่ถึงเดือนนะครับ จนจะแน่นกันแล้วนะครับ อันนี้แค่ ในการปลูกแค่หนึ่งเมล็ดนะครับ ระยะห่าง ห้าสิบถึงหกสิบ เซนเขาก็สามารถที่จะ หนาแน่นขนาดนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราปลูกหลายต้นนะครับ มันจะแน่นขนาดไหนก็ ลองอคิดดูนะครับ พี่น้องนะครับ ก็เป็นหนึ่งเทคนิคที่ลุงสมคิดได้สังเกตแล้วก็เอามาถ่ายทอดนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรที่จะปลูกแตงร้านนะครับ ไว้รับประทานในครัวเรือนหรือจะปลูกแตงร้านเพื่อจำหน่าย สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ ก็สามารถที่จะเอาเทคนิคในการปลูก ที่ลุงสมคิดได้แนะนำในคลิปนี้นะครับ สามารถที่จะไปปลูกเพื่อจะให้ได้ผลผลิต ที่ดีนะครับ คุ้มค่า ในการปลูก คุ้มค่าในการลงทุน คุ้มค่าในการรอคอยนะครับ ก็อินเอ่อก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ เป็นอีกหนึ่งความหวังดีจากลุงสมคิดนะครับ ที่ได้ สังเกต จน ได้ความรู้อันนี้มานะครับว่า คนไหนถ้าปลูกถี่นะครับเขาจะออกเกสรตัวผู้เยอะกว่าตัวเมียนะครับ จะไม่สมดุลนะครับ อันนี้เกสรตัวเมียนะครับ ค่อนข้างที่จะ น่าพอใจน่าพอใจนะครับ แตงก็ออกลูก ดกในระดับที่น่าพอใจทุกทุกรอบนะครับ ในการปลูกนะครับ เพราะว่าลุงสมคิดที่จะ ลุงสมคิดจะปลูกต้นเดียวนะครับ ถ้าหยอดเมล็ดก็จะหยอดแค่หนึ่งเมล็ดนะครับ ถ้าถ้ากล้าเสถาดก็จะปลูกแค่ต้นเดียวต่อหนึ่งจุด นะครับ
แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามนะครับที่พี่น้องหลายๆท่านนะครับสงสัยนะครับเรื่องการปลูกผสมผสานนะครับที่ลุงเนได้แนะนำ ว่าให้ปลูกหลายๆชนิดนะครับ เพื่อโอกาสที่เราจะไปขายที่เราจะได้ขายมันจะเยอะขึ้นเพราะว่าเรามีสินค้าที่หลากหลายนะครับทีนี้มันจะมีปัญหานะครับมีปัญหาที่หลายๆท่านสงสัยว่า เราจะปลูกใกล้กันได้ไหม ปลูกแตงกับมะเขืออะไรอย่างเงี้ยปลูกอยู่ในแปลงเดียวกันปลูกชิดกันเลยได้ไหม ลุงสมคิดจะพามาดูนะครับอันนี้คือแตงแตงนะครับที่ลุงได้ทำคลิปคลิปนี้นะครับบอก ขยับมาอีกหน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป่ามะเขือนะครับ อยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับ อยู่ข้างๆกันเลย นะครับ ปลูกได้ครับ ไม่มีผลใดๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปทางโน้นก็เป็นป่ามะเขืออีกนะครับ ลุงก็จะทำ เป็นถนนนะครับ เป็นถนนในสวนเพื่อจะที่จะเอารถเข้ามาสะดวกนะครับ สะดวก หลายๆท่านก็อยากจะมาดูสวนลุงสมคิดว่าเป็นยังไงนะครับ อยากจะมาดูต้นแบบ ทีนี้มันมีปัญหาว่า ลุงไม่มีเวลาที่จะ จะมาอธิบายจะมาแนะนำก็เลยลุงได้ทำคลิปได้หลายคลิปนะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้พี่น้องได้นำไปปฏิบัติได้นะครับ ศึกษาดูในคลิปลุงได้นะครับ แต่ถ้ามาที่สวนเนี่ย ลุงงานเยอะนะครับ ไม่ค่อยมีเวลามาอธิบายนะครับ ก็จะเห็นแค่ว่าลุงปลูกอะไรแค่นั้นนะครับ ส่วนเรื่องดีเทลเรื่องรายละเอียดว่าดูแลรักษายังไงก็ต้องดูในคลิปเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เราสามารถปลูกใกล้กันได้ครับถั่วฝักยาวมะเขือ หรือว่าแตง กับมะเขือ ปลูกได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านอยากจะรู้ว่า ถ้าเราจะปลูกให้มันได้ ติดต่อกันตลอดนะครับ ไม่ขาดระยะนะครับ เราจะปลูก ห่างกันกี่วันนะครับ แตง ลุงสมคิดปลูกนี่ยี่สิบวันนะครับ แปลงนี้ปลูกได้ยี่สิบวันนะครับ แล้วก็จะมีแปลง ตรงนู้นนะครับ อีกนะครับเดี๋ยวลุงจะพาไปดูนะครับว่า มันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็จะมีช่องว่างนะครับ ระหว่าง ระหว่าง แปลงใหญ่กับแปลงเล็กนะครับ จะมีช่องว่าง อันนี้ลุงจะปลูกมะเขือนะครับ เพื่อที่จะคั่นกลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่ปลูกอายุห่างกัน ยี่สิบ วันนะครับ จะมีทั้งแตงกวาเล็กแล้วก็แตงร้านนะครับ ที่เห็นอยู่ใกล้ๆคือแตงกวาเล็กนะครับ แตงกวาเล็กเราจะปลูกถี่ได้นะครับ แต่แตงร้านต้องปลูกห่างแล้วก็ต้องปลูกต้นเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นป่าถั่วฝักยาวนะครับ ก็ติดกัน ติดกันกับป่ามะเขือนะครับ ปลูกใกล้กันได้นะครับ ปลูกใกล้กันได้ ก็ไม่มีผลใดๆนะครับ ไม่มีผลใดๆ ถ้าเราดูแลเรื่องแมลงได้นะครับ ดูแลรักษา ใส่ใจนะครับ ปลูกได้นะครับ ชิดกันเลยนะครับ ถั่วฝักยาวกับมะเขือนะครับ
พริกกับมะเขือนะครับลุงก็ปลูกไว้ข้างกันเลยนะครับ ติดกันเลยนะครับไม่ได้ห่างนะครับไม่มีผลใดๆนะครับไม่มีผลใดๆเราสามารถที่จะปลูกผสมผสาน พืชหลายๆชนิดไว้ในแปลงเดียวกันได้นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้ที่ลุงสมคิดตั้งใจทำขึ้นมานะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องนะครับไม่มากก็น้อย ที่จะเอา เคล็ดลับนี้นะครับนำไปปลูก นำไป สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ก็ขอขอบคุณในการรับชมนะครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ